สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เขาสระผมให้ สระผมให้แล้วก็ มัดผมขึ้นให้ค่ะ ใส่ชุดสวย เดี๋ยวให้ดูชุด แต่ว่ามองไม่เห็นค่ะ อี ใส่ชุดสวย หน้าร้อน เป็นผ้าอะไรนะเขาเรียกว่าผ้าอะไร ผ้ากำมะหยี่ไม่ใช่กำมะหยี่ แต่งตัวให้สวยๆค่ะ <laughs> ลูกสาวแม่ เห็นหน้าแม่ดีใจ กลับมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นหน้าแม่ดีใจทุกครั้งเลย พนักงานเขากำลังให้ยา แล้วก็ให้อาหารค่ะเพื่อนๆ Må ikke slå på slangen, jenta mi. กำลังให้อาหารพอดีเลยค่ะ แต่งตัวสวยนะวันนี้นี่แข่งกับแม่เลยค่ะ แข่งกับแม่เลยค่ะ แต่งเนื้อแต่งตัวสวย เห็นแม่ดีใจ เอ๊ <laughs> แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคุยกันนะคะ เดี๋ยวคุยกันนะคะ ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสี ชอบให้แม่ร้องเพลงให้ฟังนอนอยู่ตรงนี้ <laughs> ชอบให้แม่ร้องเพลงให้ฟัง เอ้ยอาการดีค่ะเพื่อนๆอาการดีมากเลย เอ๊ะทำไมปากเป็นชีดจังเลย <laughs> เย้ อี แต่งเนื้อแต่งตัวใส่ชุดสวยๆเดี๋ยวแม่คลุมก่อน เดี๋ยวมันจะหนาวลูก เดี๋ยวหนูจะหนาวนะคะ แม่มาเยี่ยมหนูแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ก็ไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวปะทะกันกับ บิดาของหนู <laughs> แม่ไม่อยากจะปะทะค่ะ วันนี้เป็นวันแห่งความสุข เป็นวันแห่งครอบครัว แล้วก็ญาติโยมเจอกัน เป็นวันหยุดสงคราม ก็ไม่ควรจะมีสงคราม ระหว่างโลกระหว่างครอบครัว รักกันก็ไว้ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดชาติไหนไหนไหน จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน ไม่เคยได้ยินใช่ไหม ใช่ไหมลูก ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงกินแปรงลังเก้าสี วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน อีชอบจะมองอะไรจะมองอะไรนี่ก็มองหากล้อง เอ้ย ขอให้มีความสุขมากๆนะความสุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคุณเก่งนะ แม่อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวแม่ก็จะไปมาเยี่ยมหนูแป๊บเดียว จะได้ไม่ปะทะกันลูก เดี๋ยวให้แม่ไปก่อนให้เขามาทีหลัง ให้บิดาหนูมาทีหลัง นะคะ นะคะเก่ง นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิจะไม่เป็นเล็กขลาเลย ชอบให้แม่สวดมนต์ให้ ชอบให้แม่สวดมนต์ให้ฟังแม่ยกบุญให้นะคะนะ ยกบุญให้หนูนะคะ ขอให้หนูจงสุขกายสุขใจทุกลมหายใจเข้าออกนะคะลูกนะ พูดมาม่าเป็นไหมมาม่า มาม่า โอ้ยเก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลย พูดอีกทีมาม่า มาม่า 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 Lille Pette Edderkoppen katte på min hatt. <laughs> Så vinter det og regner og Pette det han datt. <laughs> Så kom solen og skinte på min hatt. <laughs> Da videre i Edderkopp som katter på min hatt.
ดีใจโอ้ยดีใจเพลงอะไรก็ชอบ ขอให้หนูจำได้ ตอบรับทุกครั้งตอบรับว่าชอบดีใจใช่ไหม คนเก่งของแม่ แม่ไม่อยู่นานหรอกแม่มองทางอยู่ลูก แม่มองทางอยู่ คนเก่งของแม่ เดี๋ยววันหลังแม่มาใหม่นะคะคนเก่งนะ แม่อยู่ไม่นาน แม่อยู่ไม่นานแม่มองทางอยู่ลูก เดี๋ยวบิดาของหนูก็โผล่แล้ววันนี้เป็นวันชาติ มาหาหนูทุกปี ฟังเสียงมาหรือยังมาหรือยัง เหมือนเสียงใครเขาพูดเนาะ มองทางอยู่มองประตูอยู่เดี๋ยวแม่มาใหม่นะคะ สุขกายสุขใจทุกลมหายใจเข้าออกอยู่เย็นเป็นสุข นะเดี๋ยวแม่มาใหม่แม่จะไปก่อนละ ก็ บิดาหนูกำลังมาน่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงมาหาลูกสาวจะได้ไม่ต้องเจอกันนะคะคนเก่งนะเดี๋ยวแม่มาใหม่คนเก่งแม่รักหนูนะ แม่มาใหม่แม่มาใหม่ เดี๋ยวมาหาเขาใหม่ค่ะเพื่อนๆมองทางอยู่ <laughs> ไม่อยากจะทะเลาะกัน โอเคพักผ่อนเลยค่ะพักผ่อนแล้ว ได้อยู่กับแม่พักหนึ่งก็พอใจแล้วค่ะพักผ่อนเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> โชคดีทุกคนค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโชคดีทุกคนค่ะ